นิทานตื่นรู้ หญิงที่สูญเสียลูก หญิงคนหนึ่งเสียลูกจากอุบัติเหตุ เธอสาปแช่งพระเจ้าและชีวิตทั้งหมด หลายปีผ่านไป เธอเริ่มช่วยเหลือเด็กกำพร้าโดยไม่รู้ตัว จนวันหนึ่ง เด็กคนหนึ่งถามว่า แม่ครับ พระเจ้ามีจริงไหม เธอนิ่งไปนานก่อนตอบว่า
แม่ไม่รู้ว่าพระเจ้ามีจริงไหม แต่ความรักที่แม่ได้เรียนรู้หลังจากความสูญเสียนั้น มันมีจริง เธอร้องไห้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำตาไม่ได้มาจากความมืด มันมาจากแสงที่งอกขึ้นจากหัวใจที่เคยแตกสลาย
เรื่องหญิงที่สูญเสียลูก ไม่ได้เป็นเพียงนิทานเศร้า แต่เป็นบทเรียนเชิงจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของความมืดในใจ ให้กลายเป็นแสงในหัวใจ แก่นเรื่อง ความสูญเสียทำลายบางอย่างในเรา เพื่อให้บางอย่างที่แท้จริงเกิดขึ้น หญิงคนนี้สูญเสียลูก ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอรักที่สุดในโลก ในช่วงแรก เธอเต็มไปด้วยความมืด ความโกรธ ความแค้น ความอึดอัดใจต่อชีวิต และแม้กระทั่งพระเจ้าที่เธอเคยเชื่อ เธอสาปแช่งทุกสิ่ง เพราะเธอไม่เห็นความหมายของความรักอีกต่อไป แต่เวลาผ่านไป เธอเริ่มช่วยเหลือเด็กกำพร้า ไม่ใช่เพราะเธอเป็นคนดี แต่เป็นเพราะส่วนหนึ่งในตัวเธอที่เคยให้ความรักยังไม่เคยตาย รักที่เคยให้แก่ลูก ถูกทำให้ไร้ที่ไป จึงค่อยๆ กลายเป็นความรักที่ถูกส่งต่อโดยไม่ตั้งใจ
จุดเปลี่ยน เด็กคนหนึ่งถามว่า แม่ครับ พระเจ้ามีจริงไหม นี่คือคำถามเจาะลึกลงไปในหัวใจเธอ เพราะมันแตะเข้ากับคำถามเดียวกันที่เธอเคยถามตัวเอง แต่คราวนี้เธอตอบต่างไป ไม่ใช่เพราะเธอค้นพบคำตอบเชิงศาสนา แต่เพราะเธอค้นพบความจริงทางหัวใจ แม่ไม่รู้ว่าพระเจ้ามีจริงไหม แต่ความรักที่แม่ได้เรียนรู้หลังจากความสูญเสียนั้น มันมีจริงคำตอบนี้ไม่ใช่คำสอน แต่คือความจริงที่ผ่านไฟเผาไหม้มาแล้ว เธอไม่ได้ตอบจากความเชื่อ แต่ตอบจากหัวใจที่เคยแตกสลาย แล้วกลับฟื้นอีกครั้ง น้ำตาครั้งใหม่ น้ำตาครั้งแรกของเธอมาจากความมืด น้ำตาความสูญเสีย ความเจ็บปวด ความไม่ยุติธรรมของชีวิต แต่น้ำตาครั้งที่สองมาจากแสง จากความตระหนักว่า ความทุกข์ไม่ได้ฆ่าความรัก มันแค่ทำให้ความรักลึกขึ้น สงบขึ้น และมีพื้นที่ให้แบ่งปันออกไปยังคนอื่น
สารที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ แสงไม่ได้เกิดขึ้น เพราะไม่มีความมืด แต่มันเกิดขึ้นเมื่อเรายอมให้ความมืดเปิดหัวใจเราออก หญิงคนนั้นไม่ได้รอดพ้นเพราะเธอหลีกหนีความเจ็บปวด แต่เพราะเธอกล้าที่จะอยู่กับมัน จนกลายเป็นคนใหม่ ผู้ซึ่งเข้าใจว่า ความรักที่ผ่านการแตกสลาย จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะอ่อนโยนกว่าเดิม กว้างขวางกว่าเดิม และลึกซึ้งกว่าความรักที่ไม่เคยเจ็บปวดมาก่อน